ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ หลังจากล้างหน้าแล้วหน้าดูดิ สมมากเลยผิว เดี๋ยวจะมาแต่งหน้ากันแม่เก๋ก็จะใช้แบบเป็นซองเนาะ ของพวกนี้นะคะเป็นซอง เพราะว่าบางครั้งซื้อเป็น หลอดมาแล้วมันใช้ดีไม่ดีอะไรเงี้ย ก็มันไม่ค่อยรู้เนาะเนี่ยเป็นซองง่ายดี นะคะ อันนี้คือของสไตล์ของเก๋เองนะคะ อ่า แล้วเราตรงคอด้วยเนาะ นะคะเสร็จไปหนึ่งอย่างนะจ๊ะอีกอย่างนะคะ ก็ใช้แบบเป็น แบบซองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแบบซองมันโอเคกว่า แล้วก็เออใช้แล้วมัน ราคามันถูกเลยแหละ อีกอย่างคือเราไม่จำเป็นต้องแบบไปซื้อเป็นกระปุกเนาะ กระปุกบางครั้งซื้อมา ใช้แล้วมันไม่ถูกใจนะคะ พอมันไม่ถูกใจปุ๊บนะคะ มันก็แบบต้องทิ้งอะ บางครั้งเคยซื้อมาเป็นกระปุกนะคะแบบ เออเขาก็โปรโมทดีเนาะ แต่ว่าเราเวลาเราใช้แล้วมัน ไม่ค่อยอะไม่ค่อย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 แบบโอเคกับผิวของเราสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจะโอเค แต่ว่าบางอย่างที่เราซื้อมาราคาถูกแล้วก็แบบซองนี้นะคะ มันใช้ดีนะ ใช้ดีมากแล้วก็อ่า ถือว่ามัน โอเคกับผิวของเราเนาะโอเคด้วยราคาก็โอเคเลยเนาะก็มาขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่เวลาเราทาแล้วนะคะ ก็มันจะทำให้หน้าเราแบบฉ่ำนะคะ ฉ่ำมากเงาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเน้นตรงทาตรงตานะคะเนี่ยแล้วก็จุดๆๆนะคะเพราะหน้าจุดเยอะมากนะคะ เพราะว่าเวลาคนเขามองไกลจากเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเนาะแต่ถ้ามองใกล้ๆอ่ะจุดเยอะนะแล้วก็ทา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 ทับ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 ไปเนาะ นะคะทาทาทาไปก็อย่างนี้นะคะ เอามันรอบๆเนาะ ลงตาไปก่อนเนาะอันนี้ก็คือ อืมสไตล์ของเก๋เลยนะคะ เห็นไหมคะอ่าเราก็จะปิดทับเลยนะคะ ปิดทับเลย แล้วทุกคนถาม ที่ทุกคนเห็นทุกครั้งว่าทำไมหน้าใสนะเพราะว่าทารองพื้นนะคะรองพื้นนี่ใช้ได้ดีมากเลยนะคะ ทับแบบจุด ดำๆนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ ดีมาก ดีจริงๆ แต่ส่วนมากเก๋ก็จะเน้นใช้แบบเป็นซองเนาะ นี่นะคะ อ่าเห็นไหมคะ อ่าให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหม ไม่มีแล้วจุด ตาค้ำก็หายหมดนะคะ จุด ดำๆที่บนใบหน้าก็ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่ารองพื้นนี่ใช้ได้ปกปิดได้ดีมากนะคะ ราคาก็แค่ สี่สิบเก้าบาท <laughs> ไม่ได้โปรโมทสินค้าเขานะ แต่ก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่แพงเนาะ เออ แต่ก็อยากให้เก๋ใช้นะคะ ไม่แพงนะคะ ราคาถูกถูกมาก ถูกมากเลยแหละ แต่บางคนบอกว่า โอ้ยใช้อะไรทำไมหน้า แบบยังดู เอ่อ ใสขาวดูอมชมพู ทั้งที่แบบว่า เออ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ห้ามพูดเสียงดังเรื่องอายุนะ โอเคนะคะ แล้วก็ เห็นไหม มันกลมกลืนนะ ส่วนมากก็แปลกนะ เวลาเอาหน้ากับคอเรา แต่หน้าเรามัน มันจะขาวกว่าคอเนาะ แต่ก็แปลกคอเรามันก็ไม่ค่อยนวล เรียกว่า ขั้นตอนต่อไปก็จะเขียนเป็นคิ้วเนาะ ผู้หญิงมันต้องมีคิ้วนะ มันไม่มีคิ้วก็จะดูแปลกๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาคิ้วเนาะ คิ้วก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นไปเขียนคิ้วอันนะคะ เขียนคิ้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเขียนตั้งแต่อันนี้นะคะ เราเขียนช่วงกลางไปก่อนเนาะ เอาตัดกลางๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ข้างหน้านะคะ แต่ถ้าคนอื่นเขาเขียนแบบไหนเก๋ไม่รู้นะสำหรับเก๋เก๋จะเขียนแบบเอาตรงกลางก่อนเนาะ กลางไปก่อน แล้วก็ค่อยไป อ่า ท้ายนะคะ ค่ะ บางคนเขาก็จะวาดประมาณนี้เลยนะคะ คือวาดแบบจมูกเนาะ จมูกนี้เนาะ แต่ว่าเราจะเขียนนี้เข้าไปก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ อ่า ไป นะคะ เราก็ไปอย่างนี้ก่อนนะ นี่นะคะ เราก็ไล่พอมันเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาเริ่มไล่หัวคิ้วนะคะ ไม่ต้องบางๆหน่อยเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็ได้มาหนึ่งข้างแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะตกเป๊ะเลย ระหว่างนะคะ ก็เรามาอีกข้างเนาะ ข้างนี้ยังไม่เขียนเนาะ ข้างนี้เขียนแล้วนะคะ มันความแตกต่างนะคะ ผู้หญิงแล้วนะคะ สำหรับ ไม่มีคิ้วนะคะ ก็จะตลกมากนะคะ แต่ถ้ามีคิ้วนะคะ ก็ทำให้หน้าเรารู้สึกคมขึ้น แล้วก็ดูดีขึ้นนะคะ อันนี้คือความมั่นใจของเก๋เองนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเขียนตรงนี้นะคะ อ่าแค่นี้นะคะครั้งแล้วเนาะแต่ครั้งนี้เอาห่างมานิดนึง อ่าเป็นไงนะคะ คมชัดไหม เท่ากันหรือเปล่า อ่าประมาณนี้นะคะ คิ้วของเก๋สไตล์ของเก๋นะคะเห็นแบบบ้านๆนะคะแล้วก็สไตล์ของเก๋เนาะเดี๋ยวเราก็มา ทำ แต่งหน้าต่อนะคะไปกันคนอื่นนะคะเก๋ไม่รู้นะคะเวลาเขาทารองพื้นแล้วเนาะเขาจะทาเป็นแป้งอ่าแป้งแป้งพับไปหรือเปล่าแต่สำหรับเก๋นะคะเก๋ทาเป็นแป้งฝุ่นก่อนเนาะแป้งฝุ่นแล้วก็คือทาให้มันแบบมันไม่เหนียวมันมันไม่หนึบหนักนะคะแล้วก็ค่อยลงเป็นแป้งพับอีกทีนะคะเพื่อความทำให้หน้าเราแบบมันไม่เหนียวอะไม่งั้นมันจะเหนียวหนึบหนักแล้วมันอยู่ไม่สนุกนะคะนี่ค่ะใช้แป้งฝุ่นก็ราคาแค่สิบกว่าบาทนะคะสำหรับเก๋นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านเขาแต่งกันยังไงสไตล์ไหนนะคะแต่สไตล์ของเก๋ก็จะแต่งประมาณนี้นะคะทุกๆวันแล้วก็ตอนที่ไปทำงานก็จะแต่งสไตล์นี้เหมือนกันแต่ก็จะแต่งแบบเข้มนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งฝุ่นที่ตะกี้นะคะ ก็เอามาซับๆให้มันรองพื้นไปก่อนเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันจะมันเนาะเวลาเราทารองพื้นแล้วมันมันนะ อ่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของ แต่ละท่านนะคะแต่ว่าเก๋ไม่ชอบให้หน้ามันมันเนาะ ชอบให้หน้าแบบอันนี้บางคนมันชอบแบบมันมันแล้วมัน ไม่โอเคอะ แต่ถ้าคนชอบก็ ไม่เป็นไรเนาะแต่คนไม่ชอบก็คือทาแบบนี้นะคะเอาแป้งฝุ่นมาทาทับก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปทาแป้งแป้งพับนะคะ ทาตรงคอเลยเด้อคอมันก็จะเหนียวเหมือนกันแต่เวลาทาปัดขึ้นเนาะปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นเลย แต่การแต่งหน้าที่บอกมันก็มีแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนมาเอาตกตาเนาะอันนี้นะคะเก๋ก็ใช้แต่ตัวนี้ดีนะคะใช้ได้ทั้งทาทั้งปากนะคะทั้งอ่าทั้งขอบตานะคะแล้วก็ทั้งแก้มนะคะเขาแบบใช้ได้ครบชุดเลยเนาะประหยัดดีแล้วก็ราคาถูกมาเป็นตานะคะ อ่าตาทาแบบเท่าที่เราต้องการนะคะว่าเราอยากได้ความ โดดเด่นของ ขอบตาเราประมาณไหนนะคะแต่ส่วนมากถ้าเก๋ไม่ไปทำงานเก๋ก็จะแต่งแบบบ้านๆเนาะไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยจะอันนี้สักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเข้มเนาะเพราะว่าแต่งเข้มแล้วมัน <laughs> มันจะตลกเลยนะคะ มันจะตลกเลยเพราะว่า เออมันเป็นตอนกลางวันเนาะเราไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าเวลาเราไปทำงานร้านอาหารอย่างนี้ใช่ไหมคะตอนกลางคืนอ่ะมันมันก็ต้องให้แบบเข้มกว่านี้นะคะถ้าว่าจืดๆมันก็จะมองไม่เห็นเนาะ อ่านี่นะคะ ก็พยายามปัดตรงโหนกแก้มนะคะ แก้มไปอ่าประมาณนี้นะคะ ฉ่ำเลย นี่นะคะ เป็นไงหลังจากที่ทาแล้ว สุดท้ายนะคะลงท้ายด้วยแป้ง พับนะคะคือเขาเรียกว่าควบคุมของความมันเนาะถ้าหน้าเรานะคะถ้าแต่งหน้าไปแล้วหรือว่าทุกๆท่านนะทุกๆคนนะคะสักพักหนึ่งแล้วมันจะมีมันของมันเองเนาะผิวผิวเขาเรียกของผิวเนาะผิวหน้าผิวกายพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทาแป้งไปอะไรไปเรียบร้อยใช่ไหมคะเราก็ควรจะเอาแป้งพับนะคะแบบควบคุมไว้ไม่ให้ความมันมันอ่าออกมานะคะเพราะฉะนั้นเก๋ก็ใช้ใช้เนี่ยอันนี้ นี่ด้วยหรือเปล่าส่วนมากเก๋ก็จะไม่ทาเยอะแล้วนะคะเพราะว่าแป้งพับก็แค่แตะแตะแตะเบาๆนะคะ นะคะถ้าหางคิ้วมันยังไม่ค่อยดีเราก็อาจจะปัดนิดนึงนะคะเอานี่นะคะจะปัดนะคะทำให้มันโอเคนิดนึงนะคะแค่นี้นะคะแล้วก็ปล่อยผมลงแต่แต่แค่หน้าเดียวไม่ได้เราก็ต้องอทำผมนิดนึงนะคะ สีเนาะสีกัน ผมนี่ก็ ส่วนมากนะคะก็ต้องหนีบเนาะถ้าไม่หนีบก็มันจะไม่เป็นทรงนี้นะคะอันนี้ก็เก๋ก็ หนีบไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก๋ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ
ของเรานะคะพร้อมที่จะไปท่องเที่ยวได้แล้ว บาย